การ์ตูน Lovely Sakura ตอนแฝดวุ่นลุ้นรักโรงเรียนชายล้วน อี พี ที่สอง ว่ายังไงฟ้า หวังว่านายคงจะพร้อมนะสำหรับการรับคำท้าจากฉันน่ะ ได้อยู่แล้วครับ คุณประธาน เอ็ม เจ ดีมาก พวกนายลอง test เป็นตัวอย่างให้เขาดูหน่อยสิ ดูให้ดี การยิงธนูน่ะ ต้องมีสมาธิจดจ่อกับมัน ต้องแน่วแน่ โอ้โห แม่น อย่างกับจับวาง เห็นแล้วใช่ไหมว่าพวกเรามือฉมังกัน ดังนั้นก็คงไม่รับใครเข้ามาเป็นภาระหรอก มีทางเดียวคือนายน่ะต้องผ่านการทดสอบของฉันเท่านั้น
นึกนึกดูแล้วข้าก็อยากให้เองเนี่ยมาดวลกับข้าเหมือนกันนะไอ้กวิน ไอ้อลันอย่าเพิ่งมาหาเรื่องตอนนี้ได้มะหน้าสิวหน้ากวานอยู่ไม่เห็นหรือไง ไงบาสถ้านายไม่ใช่ลูกติดแม่เลี้ยงฉันเราก็คงไม่ได้มาเรียนโรงเรียนเดียวกันแบบนี้หรอกนั่นน่ะสิเบสตอนเนี้ยข้าสามัคคีกับเองนะยังไงข้าก็ว่าลูกพี่เราชนะว่ะ <laughs>
เกิดมายังไม่เคยยิงธนูเลย แต่ต้องทำได้สิ ต้องทำได้ เห็นได้ชัดเลยว่ามืออาชีพกับมือสมัครเล่นน่ะมันต่างกันขนาดไหน นี่ฉันต่อให้แล้วนะ อีกแค่ดอกเดียว ถ้าพลาดเป้าอีก นายหมดสิทธิ์แน่ เกือบก็แค่เกือบ กติกาคือกติกา นายไม่ผ่านการทดสอบ ฉันไม่รับนายเข้าชมรม โถ่เอ้ยฟ้า เอาหน้าฟ้า อย่าคิดมากเลย นายอ้อนแอนซะแบบเนี้ย จะไปมีเรี่ยวแรงที่ไหนยกคันธนู <laughs> ดูสิ เนื้อตัวนุ่มนิ่มอย่างกับผู้หญิง อะ ไอหมอนี่ แตะอ่างฉันเหรอ โอ๊ย อะไรของนายวะเนี่ย
เฮ้ยฟ้านายเป็นอะไรเนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอย่างกับผู้หญิงโดนแต้อัง
หนอย ไอชีกอ ไอคนผีทะเล ฉันไม่ยอมหรอก ฉันต้องเอาชนะนายให้ได้ <laughs> ไม่เอาหน้าฟ้า หยุดขำเลยนะเมฆ ไอหมอนั่น ไอเอ็มเค เขาชื่อ เอ็ม เจ ไม่ใช่ เอ็ม เค ถ้าหิวน่ะ ไปกินข้าวก่อนฟ้า เอ็ม เจ หรือ เอ็ม อะไรก็เถอะ มันน่าต้มให้เหมือนสุกี้นัก
เอ้ามาพอดีเลยฟ้า เห็น เอ็ม เจ มันบอกว่ามีเรื่องเคลียร์กับนาย
เคลียร์เคลียร์งั้นเหรอ ไอ้หมอนั่น มันจะหาเรื่องฉันนะดิ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะหมดคาบบ่ายแล้ว นายก็มาเจอมันที่โรงยิมหน่อยแล้วกัน
ว่าไง นาย เอ็ม เค มีเรื่องอะไรกับฉันอีกอะน้อยๆหน่อย ฉันชื่อ เอ็ม เจ ไม่ใช่ เอ็ม เค เว้ย
เมื่อวานนายซัด เอ็ม เจ เอาซัด เอ็ม เจ เอาขี้แพ้ชวนตีนี่หว่ามันนอกเหนือจากการทดสอบนะ
แล้วทำไมก็หมอนี่มันอยาก ไม่ได้ไม่ได้ฟ้า พูดคำว่าแต่อ่างไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็สงสัยกันนะดิ เป็นไง เถียงไม่ออกไปสักฝุ่นดีกว่ามั้ง มาเข้ามาก็มาดิ หืม ได้ ฉันก็ไม่ยอมแพ้นายเหมือนกัน <laughs> ปากดีอ่อนแอนแบบเนี้ย อย่าเก่งแต่ปากก็แล้วกัน ครับผม คนอย่างฟ้าเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ปากแน่
เฮ้ย หลังโรงเรียนเขามีเรื่องอะไรกันวะ ไม่รู้ดิ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง รู้แต่ไอเอ็มเจกับไอฟ้า
อ๋อ เอ็ม เจ กับฟ้ามีเรื่องกัน อืม ก็แค่มีเรื่อง เฮ้ย แค่นั้นซะเมื่อไหร่ล่ะ ฟ้าน่ะ มันเป็นผู้หญิงนะเว้ย ฟ้า ฟ้า ฉันมาแล้ว
ดูสิไอหมอเนี่ยอ่อนชะมัดเลย ไม่ใช่เรื่องของนายเว้ยแม่ถอยไป
ฉันไม่ยอมแพ้หรอก เข้ามา นาย เอ็ม เค ไม่ ฟ้า อย่าวู่วามแบบนั้น
อ้าวเฮ้ยสวยละเข้ามารับหมัด เอ็ม เจ ซะเต็มๆแบบนั้นน่ะ
เมฆโถทำใจดีๆไว้เมฆ โอ้โห ดวงดาวระยิบระยับไปหมดเลยอะ
ไม่เข้าท่าเลยนะ ทีหน้าทีหลังตั้งสติให้ดี อย่ามีเรื่องกันแบบนี้
ผมขอโทษครับผอ.
ผมขอโทษครับผอ ครั้งนี้ถือว่าเป็นความผิดครั้งแรก จะแค่ตักเตือน ถ้าเกินสามครั้งไล่ออกสถานเดียว เอาล่ะไปกลับไปเข้าชั้นเรียน
ครับ เป็นไงเพราะนายคนเดียวอ่ะใครว่าเพราะนายต่างหากที่เรื่องเยอะไม่ยอมให้ฉันเข้าชมรมน่ะก็แง่ดิแล้วตอนนี้อย่าหวังเลยว่าจะ อุ๊ยนาย เอ็ม เจ สุดเท่ที่แท้ก็คลั่งของน่ารักหวานแหววฮะเฮ้ยมามาไม่ใช่ไม่เอานะครับมันออกทางสีหน้าหมดแล้วนะแล้วถ้าแบบเนี้ยนายฟ้าคนนี้ไปเที่ยวเป่าประกาศอย่านะอืมถ้าอย่างนั้นกระผมก็คงมีหนทางที่จะเข้าชมรมยิงธนูได้แล้วล่ะครับ
อ้าวฟื้นแล้วเหรอจ๊ะเมฆเป็นยังไงบ้าง
เอออาจารย์อมราผมสลบไปเหรอครับแล้วคู่แฝดของผม
อ๋ออยู่ห้องปกครองกันแน่ไม่เป็นไรนะจ๊ะแค่ความผิดครั้งแรกคงโดนแค่ตักเตือน
อ๋อครับขอบคุณอาจารย์อมรานะครับไอ้เมฆเจ็บแต่ว่าคุ้มโพดโพด โอ้ยมีผ้าอนามัยใช้แล้วอยู่ในโถชักโครกได้ยังไงเนี่ยเป็นไปได้ยังไงนี่มันโรงเรียนชายล้วนจะว่าเป็นอาจารย์ผู้หญิงก็มีห้องน้ำเฉพาะอาจารย์นี่นาอย่าบอกนะว่านักเรียนชายแอบพาฟุ้งพาแฟนเข้ามาน่ะ ฟ้าจะตกม้าตายเพราะผ้าอนามัยหรือไม่ติดตามชมแฝดวุ่นลุ้นรักโรงเรียนชายล้วนในสัปดาห์หน้าค่ะเช่นเดิมสามารถดูเรื่องนี้ย้อนหลังได้ใน playlist ที่แปะไว้ให้นะคะฝาก เอฟ ซี ใหม่ support พี่แตงกวาด้วยการ Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ